ตามรอยพ่อเพื่อพอเพียง โดย กอแก้ว วชิรมน ตอน แฝก หญ้ามหัศจรรย์ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า เชื่อมั่นว่าทุกท่านเคยได้ยินได้อ่านพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวง หรือสมเด็จพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ของเรา ป่าและน้ำ น้ำและป่าพึ่งพาอาศัยกันอย่างขาดจากกันเสียมิได้ น้ำเกิดจากความชื้นรวมตัวกัน เพราะมีป่ามีต้นไม้จึงมีความชื้น ต้นไม้ไม่ได้เป็นเพียงคนสร้างน้ำ แต่ต้นไม้ยังเป็นผู้เก็บรักษาน้ำ หรือเป็นเจ้าของเขื่อนใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ฉบับนี้
จึงขอนำเสนอเรื่องราวของต้นไม้ที่เก็บรักษาน้ำอย่างหญ้าแฝก หญ้ามหัศจรรย์มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นตัวอย่างของต้นไม้หรือต้นพืชจากล้านล้านชนิดในโลกใบนี้ เพราะทุกชนิดต่างทำหน้าที่อย่างมากมายมหาศาลแก่แผ่นดินโลก ตั้งแต่การผลิตออกซิเจนมาให้มนุษย์มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ได้ และยังมีหน้าที่อย่างอื่นที่มนุษย์มองข้ามอีกมากมาย อย่างหญ้าแฝกที่ทั้งลำต้นและโดยเฉพาะรากมีความชื้นเก็บน้ำไว้ให้แผ่นดิน หรือเป็นเขื่อนใต้น้ำใต้ดินให้เราได้ แถมสรรพคุณความดีแก่แผ่นดินมากมาย ที่ยกตัวอย่างของหญ้าแฝกมานำเสนอด้วย เพราะแฝกคือหนึ่งในมหาศาสตร์ของพระราชาพ่อหลวงรอเก้าของเรา ท่านได้ศึกษาและยกย่องว่าแฝกเป็นหญ้าที่สร้างคุณให้กับแผ่นดิน จงทำตนให้เป็นผู้มีคุณค่าเหมือนหญ้ามีคุณอย่างแฝก เข้าทำนองรกหญ้าแฝกดีกว่ารกคนไม่ทำประโยชน์อะไรให้กับแผ่นดิน และทำให้ผู้เขียนนึกถึงคำพูดของนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศที่บอกช่วงปีใหม่ ว่าแทนการเรียกร้องทวงถามว่าประเทศไทยให้อะไรแก่ท่าน ลองถามตนเองว่าท่านได้ทำอะไรมอบให้แก่ประเทศชาติและลูกหลานบ้าง ในฐานะคนไทยที่รักชาติอย่างแท้จริง แฝกจะเป็นแฝกลุ่มหรือแฝกดอน ก็ทำหน้าที่เป็นสุดยอดของนักอนุรักษ์ดินและน้ำทั้งนั้น แต่ตอนเป็นเด็กเล็ก กล้าเล็กๆ กล้าน้อยๆ เขาก็เหมือนเด็ก ต้องดูแล คอยรดน้ำใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเขาบ้าง เติบใหญ่ค่อยเรียกประโยชน์จากเขา ค่อยแบ่งกล้าขยายพันธุ์รากแฝก แฝกจะขยายรากแทงลงดินเป็นแนวดิ่งเหมือนเสาเข็ม ดินดีมีการบำรุงเพียงหกเดือน รากเขาจะยาวได้มากกว่าสองเมตร ชอนไชเกาะยึดดินเป็นกำแพงไว้ป้องกันดินพังทลาย ปลายรากแฝกมีจุลินทรีย์ชนิดพิเศษ ช่วยย่อยสลายธาตุอาหาร ย่อยสลายเคมีที่สะสมอยู่ในดิน ทำนองไปช่วยปลดล็อกเคมีในดินให้ขึ้นมาทำหน้าที่ และปรับสภาพกลายเป็นดินอินทรีย์ เมื่อเคมีถูกย่อยสลายหรือถูกปลดล็อกหมดแล้ว รากแฝกยังดูดซับและกรองเอาสารเคมีชุดใหม่ที่มีมา ไปทำการย่อยสลาย กรองเอาธาตุอาหารไปให้พืชอื่นใช้ประโยชน์ต่อไป ด้านการอนุรักษ์น้ำ เล่าแบบไทยบ้านให้เห็นภาพมากกว่านั้นถึงความอัศจรรย์ของมัน คือรากแฝกมีหลอดเก็บน้ำอย่างดี เก็บได้อย่างมากมาย เพราะรากมันยาว เวลาแล้งๆ ผิวแห้ง ดินแห้งจัด และขาดการห่มดินรักษาความชื้น เราจะเห็นว่าใต้ดินตรงโคนต้นแฝก มีความชื้นดินเปียกแสดงออกมา เพราะมันคายน้ำออกมาเพื่อช่วยชีวิตพืชที่อยู่ข้างๆมันได้รับ มีการทดลองพิสูจน์ทราบในกลุ่มพวกเราอยู่สองกรณีคือ หนึ่ง เราใช้แฝก ยี่สิบห้า ต้น ปลูกในพื้นที่ หนึ่ง ตารางเมตร อายุได้ราว สาม เดือน เข้าหน้าแล้ง น้ำแห้ง ราวตุลาคม พฤศจิกายน เราปลูกไม้ผลลงกลางพื้นที่ หนึ่ง ตารางเมตรนั้น รดน้ำให้เพียง สาม วันตอนเย็น หลังจากนั้นเราไม่ได้รดน้ำผลไม้นั้นอีกเลย หญ้าแฝกส่งน้ำเลี้ยงให้มะละกอ มะม่วง และไม้ป่ายืนต้นของเรารอดมาได้ตลอดฤดูแล้งนั้น แต่ต้นไม้อื่นๆที่ไม่มีหญ้าแฝกเลย สาม วันต่อมาตายเรียบ การทดลองชุดที่สองเราทำในปลายฤดูฝน เป็นการทดลองปลูกผักหลังนา โดยเลี้ยงหญ้าแฝก ยี่สิบ ต้นในพื้นที่ หนึ่ง ตารางเมตร อายุ สอง เดือน แล้วจึงปลูกกะหล่ำปลี ห้า ต้น กะหล่ำปลีนี้ในงานวิจัยทดลองแบบไทยบ้านของเรา ปลูกในเนอร์เซอรี่ที่มีการบันทึกสถิติการใช้น้ำตามจดบันทึกไว้ว่าประมาณ ยี่สิบ ลิตรต่อต้นต่อหนึ่งช่วงอายุจึงจะพร้อมห่อตัด คือประมาณอายุ หกสิบ วัน ในการปลูกแปลงทดลองแฝก ยี่สิบ ต้น กะหล่ำปลี ห้า ต้นในแปลง หนึ่ง ตารางเมตร สามารถลดการใช้น้ำได้ถึง สิบ ลิตรต่อรอบอายุ และเราสังเกตพบว่า ถ้าอากาศแห้ง โคนแฝกคายน้ำออกมาให้กะหล่ำปลี จนดินใต้ผิวดินมีความชื้น และคิดว่ากะหล่ำปลีใช้น้ำจากรากแฝกนี้ในวันที่อากาศแห้งแล้ง ดินร้อนจัด ทำให้สามารถเจริญเติบโตได้ ผักไม่เหี่ยว เราเลยไม่ได้รดน้ำบ่อย ประหยัดน้ำไปถึง สิบ ลิตรต่อต้น ในการอบรมหลักสูตรของโรงเรียนศาสตร์พระราชา วิชาเกษตรอินทรีย์ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เราสอนให้ทุกแปลงต้องตีตารางแฝกลงไปในพื้นที่ ขนาดแปลงเล็กที่สุดคือ แปดคูณแปด และปฏิบัติการกสิกรรมธรรมชาติคืนชีวิตให้แผ่นดินในแปลงนั้น และทำไปทีละแปลง เกี่ยวใบแฝกมาห่มดิน ไม่มีการปอกเปลือกเปลือยดินโดยเด็ดขาด บำรุงดินด้วยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ราดรดตามด้วยน้ำหมักชีวภาพ แฝกมีส่วนช่วยพื้นที่ของเกษตรกรในการทำเกษตรอินทรีย์ได้ และเป็นปัจจัยอันเป็นหัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งของการทำเกษตรอินทรีย์ เพราะช่วยเรื่องดินและน้ำให้ทำงานได้อย่างทรงประสิทธิภาพ หลายคนในกลุ่มเครือข่ายของเราเอาใบแฝกไปต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตกันไม่พอขายเลย คือแฝกมุงหลังคา ราคาไม่ได้ถูก และทำกันมากแบบยกหมู่บ้านก็มี ยังมีการเอามาออกแบบประดิษฐ์เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น หมวก ตะกร้า กระเป๋า ดอกไม้ พานบายศรี สามารถสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากของสังคมไทยได้ คุณค่าของแฝกต่อแผ่นดินนั้นมากมายมหาศาล ซึ่งคงไม่มีใครให้ความสำคัญเลย หากมิใช่พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ที่ทรงเอาพระทัยใส่ พยายามศึกษาค้นคว้าทดลองร่วมกันกับคณะทำงานเพื่อแผ่นดิน ที่เป็นค่าของพระราชาทุกคน คนรุ่นเราคือผู้ที่ต้องสานต่องานพ่อหลวง เรื่องนี้สืบต่อไป รางวัลยกย่องพ่อหลวงรเก้า ด้วยรางวัลหญ้าแฝกชุบสำริดก็ดี ซึ่งธนาคารโลกกรุงวอชิงตัน เป็นผู้มอบให้ และรางวัลสดุดีพระเกียรติคุณนานาชาติ จากสมาคมควบคุมการกัดเซาะผิวดินนานาชาติสหรัฐอเมริกา เมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก คือสักขีพยานแห่งคุณูปการที่องค์พ่อหลวงรเก้าทรงสร้างไว้เกี่ยวกับเรื่องหญ้าแฝกให้แก่ประเทศชาติของเรา พวกเราจงมาช่วยกันปลูกหญ้าแฝกกันเถอะ เริ่มที่บ้านของเรา แปลงเกษตรอินทรีย์ของเรา เพื่อสืบสานต่อยอดต่ออายุแผ่นดินพระแม่ธรณีของเรา ให้คงอยู่ เป็นแผ่นดินอันอุดม สร้างพืชอาหารและปัจจัยสี่ให้โลกสืบไป